เรียนท่านผู้อำนวยการและคณะกรรมการที่เคารพนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่การประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วยของนางสาวอริสา ทิพย์ทองดีค่ะ ขอเริ่มที่ประวัติการศึกษาก่อนเลยนะคะ ระดับประถมศึกษาจบจากโรงเรียนลำปางวิทยา ระดับมัธยมศึกษาจบจากโรงเรียนบุญวาทย์วิทยาลัย และระดับอุดมศึกษาปริญญาตรีจบจากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ รับราชการนะคะ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2562 ณ โรงเรียนอนุบาลเมืองลำปางธงชัยศึกษา จังหวัดลำปางนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 1 อายุราชการนะคะ 2 ปี ซึ่งปัจจุบันอายุอยู่ 25 ปี ภูมิลำเนาเกิดที่จังหวัดลำปางค่ะ การได้เข้ามาปฏิบัติราชการในโรงเรียนนี้นะคะ ได้รับงานที่มอบหมายทั้งหมดใหญ่ๆ 4 ด้าน คือ 1. งานด้านการเรียนการสอน 2. งานอนามัยโรงเรียน 3. งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และงานที่ได้รับมาใหม่ในปีการศึกษานี้ก็คืองานโรงเรียนวิถีพุทธค่ะ ซึ่งจะขออนุญาตนะคะ พูดคร่าวๆในเรื่องของงานด้านต่างๆนะคะ อย่างงานที่ 1 คืองานด้านการเรียนการสอนนะคะ ปัจจุบันเป็นคุณครูประจำชั้นนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และอันนี้ก็คือตารางสอนสำหรับปีการศึกษานี้นะคะ รับผิดชอบทั้งหมด 19 ชั่วโมงนะคะ วิชาหลักๆ คือภาษาไทย ป.2 คณิตศาสตร์ ป.2 แล้วก็วิทยาศาสตร์ชั้น ป.1 และ ป.2 การงานอาชีพศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ต่อไปงานที่ 2 นะคะ คืองานอนามัยโรงเรียนนะคะ ตามกรอบงานก็คือจะเป็นงานเกี่ยวกับอนามัยของโรงเรียนนะคะ จะมีการทั้งดูแลเรื่องของห้องพยาบาล จัดเตรียมหายา และอุปกรณ์การปฐมพยาบาล ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด จะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ด้านนั้นนะคะ รวมถึงการดูแลเรื่องของยุงลาย การตรวจสุขภาพประจำปี งานด้านสุขภาพอื่นๆนะคะ เช่นการแปรงฟันและการดื่มนมค่ะ ต่อไปงานที่ 3 งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กรอบของโรงเรียนก็คือ รู้จักนักเรียนรายบุคคล คัดกรองนักเรียน การส่งเสริมการพัฒนา การป้องกันและแก้ไข การส่งต่อ ซึ่งจะมีส่งต่อทั้งภายในและภายนอก โรงเรียนจะมีการดำเนินตามกรอบนี้นะคะ ซึ่งกุญแจหลักสำคัญที่จะดำเนินการนี้ก็คือ ครูประจำชั้นค่ะ โดยที่ครูประจำชั้นจะมีภาระหน้าที่ในการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ซึ่งโรงเรียนให้ความสำคัญในเรื่องของการเยี่ยมบ้านนักเรียนและการเก็บข้อมูลของนักเรียนเพื่อนำไปพัฒนาค่ะ งานที่ 4 โรงเรียนวิถีพุทธเพิ่งได้รับมอบหมายในปีการศึกษานี้นะคะ กรอบดำเนินงานก็ตามกรอบแนวทาง 29 ประการของโรงเรียนวิถีพุทธนะคะ นอกจากนี้ยังได้จัดทำวิดีโอเพื่อนำเสนอโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 2 นะคะ ให้กับสพป.ลำปางเขต 1 ด้วยค่ะ สำหรับการประเมินครูผู้ช่วยรอบที่ 4 นี้นะคะ ด้านที่ 1 การปฏิบัติตนค่ะ การมีวินัยและการรักษาวินัยนะคะ ก็ได้ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของการเป็นข้าราชการครู และการเป็นพลเมืองของประเทศไทยของเรานะคะ การมาโรงเรียนของปีการศึกษานี้นะคะ ไม่มีการขาด ไม่มีการลา และไม่มีการมาสายนะคะ มาโรงเรียนตรงเวลานะคะ ทุกวัน รวมถึงสามารถดูเอกสารประกอบได้ตาม QR Code ที่แนบไว้ให้นะคะ คุณธรรมจริยธรรมนะคะ ได้เข้าร่วมเกี่ยวกับกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ทั้งในและนอกโรงเรียน นอกจากนี้ได้รับผิดชอบหน้าที่โรงเรียนวิถีพุทธนะคะ ถึงแม้ในปีการศึกษานี้จะมีเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 นะคะ ทำให้โรงเรียนไม่สามารถปฏิบัติได้อย่างเต็มที่ แต่ก็ยังมีการเน้นกิจกรรมในเรื่องของการทำความดีละเว้นความชั่วนะคะ ต่อไปนะคะ จรรยาบรรณวิชาชีพ เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้ต้องมีการปรับรูปแบบของการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งต้องใช้เวลาในการทุ่มเท เพื่อพัฒนาผู้เรียน เช่น การสอนเสริม การเตรียมการสอน การจัดหารูปแบบใหม่ๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ นำไปสู่การพัฒนาผู้เรียน รวมถึงการให้ความช่วยเหลือผู้ปกครองนักเรียน สร้างแผนบูรณาการท้องถิ่นเพื่อให้นักเรียนรู้จักวัฒนธรรมของตนเอง การดำรงชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมเรื่องของการมีวินัยตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาวางแผนการเงินของตนเอง และปรับใช้กับห้องเรียน เช่น การใช้แผนการจัดการเรียนรู้นำสิ่งของมาประดิษฐ์ การรู้จักปลูกผักผลไม้เพื่อนำไปขาย รวมถึงการนำมาประกอบอาหารกลางวัน จิตวิญญาณความเป็นครู ได้ทุ่มเทให้กับการเรียนการสอน การดูแลนักเรียน เข้าสอนอย่างตรงเวลา และมีการพัฒนากิจกรรมให้มีความน่าสนใจ และสามารถพัฒนานักเรียนได้อยู่เสมอ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี รวมถึงเป็นที่พึ่งให้กับนักเรียนทุกคน ซึ่งรายละเอียดอื่นสามารถดูประกอบในเอกสารตาม QR Code ที่ประกอบให้นี้ได้นะคะ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ซึ่งครูจะต้องเป็นผู้มีความรับผิดชอบสูง จะต้องมีการพัฒนาตนเองตลอดเวลานะคะ นอกจากนี้ยังได้รับโอกาสจากอาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในการเป็นวิทยากร แลกเปลี่ยนประสบการณ์การเป็นครูในโรงเรียนให้กับน้องๆนักศึกษา วิชาชีพครูนะคะ รวมถึงการแลกเปลี่ยน การจัดการเรียนการสอนแนวใหม่นะคะ เป็นการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด-19 ในกิจกรรม หน่วยเรียนรู้ชีวิตพืช ที่เป็นการบูรณาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ เป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน รวมถึงเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการเป็นครูในศตวรรษที่ 21 ให้กับนักศึกษาวิชาชีพครูได้ รายละเอียดด้านการปฏิบัติตนสามารถดูได้ตาม QR Code ของแฟ้มการปฏิบัติตนค่ะ ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน เรามาเริ่มที่ด้านการจัดการเรียนการสอนนะคะ มีการวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำหลักสูตร โครงสร้างรายวิชาครบทุกวิชาที่สอน แต่มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เพียงแค่วิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ป.2 นะคะ สามารถดูได้ตาม QR Code ที่แนบมาได้เลยนะคะ ส่วนการจัดทำสื่อนะคะ ก็จะมีการจัดทำสื่อที่หลากหลายนะคะ ทั้งวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ รวมถึงสื่อในวิชาอื่นๆ กิจกรรมอื่นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสื่อทำมือ ส่วนใหญ่จะเป็นสื่อทำมือนะคะ และสื่อที่เป็นเทคโนโลยีนะคะ ก็ได้มีการผลิตสื่อที่เป็นวิดีโอลงใน YouTube นะคะ สามารถศึกษาได้ตลอดเวลาและเผยแพร่เป็นสาธารณะ นอกจากนี้ยังมีการใช้สื่ออื่นๆ เช่นการใช้ Live Worksheet เป็นใบงานออนไลน์ สามารถส่งคำตอบให้กับคุณครูได้ทันทีนะคะ และยังสามารถทำเป็นแบบทดสอบได้อีกด้วย การประเมินก็มีหลากหลายทั้งเป็นชิ้นงาน การทดสอบ รวมถึงการประเมินด้านการปฏิบัติอื่นๆ อันนี้นะคะก็จะเป็นการใช้ Google Sheet ในการรายงานว่านักเรียนได้ส่งงานแล้วหรือยัง เพื่อคอยเช็คกับผู้ปกครองได้ด้วยนะคะ ต่อไปด้านการบริหารการจัดการชั้นเรียน ซึ่งได้เกริ่นไปแล้วได้เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ก็มีการจัดห้องเรียนให้มีสภาพเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียนมีมุมต่างๆนะคะ จะเป็นมุมส่งงาน มุมหนังสือ มุมสื่อการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีมุมต่างๆมากมาย แล้วก็มีสื่อติดตามห้องเป็นความรู้ให้กับนักเรียนนะคะ นอกจากนี้ยังมีการทำเอกสารประจำชั้นเรียน เช่นการบันทึกแปรงฟัน บันทึกการดื่มนม บันทึกน้ำหนักส่วนสูง กิจกรรมโฮมรูม บันทึกการออมทรัพย์ และการรายงานการเยี่ยมบ้าน รวมถึงเอกสารชั้นเรียนอื่นๆนะคะ เพื่อนำมาวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคลเพื่อให้พัฒนานักเรียนนะคะ และมุมต่างๆในห้องเรียนนะคะ จะเป็นการฝึกนิสัยของนักเรียนในเรื่องของความเป็นระเบียบ การใช้สื่อของเล่น เมื่อใช้แล้วจะต้องมีความรับผิดชอบในการดูแลและการจัดเก็บให้เรียบร้อยเป็นการสร้างนิสัยและความมีวินัยให้กับนักเรียนนะคะ นอกจากนี้ยังมีการนำวิจัยในชั้นเรียนเข้ามาช่วยเหลือในการพัฒนานักเรียนอีกด้วยค่ะ ต่อไปการพัฒนาตนเองต่อจากการประเมินในรอบที่ 3 ได้มีการอบรมเพิ่มเติมในเรื่องของการใช้โปรแกรม Canva และการใช้บอร์ดเกมการศึกษาเพื่อพัฒนาสื่อนะคะ ในการจัดการเรียนการสอน และการอบรมเรื่องของ STEM ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ และในปัจจุบันตอนนี้นะคะ ได้ทำการอบรมภาษาอังกฤษนะคะสำหรับเด็ก ซึ่งมีระยะเวลาในการอบรม 1 ปีนะคะ และก็มีความคาดหวังว่าการอบรมในครั้งนี้ จะช่วยพัฒนาทักษะในการสื่อสารภาษาอังกฤษของตนเอง ตาม ID Plan ที่ได้วางไว้นะคะ ซึ่งสามารถดู ID Plan ประกอบได้ใน QR Code ลิงก์ที่ประกอบไว้ให้นะคะ รวมถึงในปีนี้มีการอบรมครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนะคะ มีทั้งหมด 2 รอบ รอบที่ 1 จะได้มีการวิเคราะห์เรื่องของจังหวัดของตนเอง รอบที่ 2 ได้จัดทำหน่วยการเรียนรู้ชีวิตพืช เป็นการบูรณาการเข้ากับท้องถิ่นและสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการจัดทำกิจกรรมนี้กับเพื่อนคุณครู มีการสังเคราะห์ การแลกเปลี่ยนความคิดแนวคิดนะคะ กับเพื่อนครูในโครงการนี้ได้ด้วยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการทำงานเป็นทีม โดยการทำงานเป็นทีมเนี่ยจะมีการมีส่วนร่วมกับคุณครูทุกคนให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือนะคะ รวมถึงการขอความช่วยเหลือจากคุณครูทุกคนโดยไม่แบ่งฝ่ายหรือการที่มีวัยต่างกันก็ไม่เป็นปัญหานะคะ เพื่อพัฒนาองค์กรให้พัฒนาโรงเรียนต่อไปนะคะ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ซึ่งแบ่งเป็น 4 ฝ่ายก็คือ งานบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบริหารงานทั่วไป และงานบริหารงานบุคคล ซึ่งงานที่ได้รับมอบหมายก็คืองานอนามัยโรงเรียน อยู่ในงานบริหารทั่วไปนะคะ จะต้องมีการศึกษาและการอบรม เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับกรอบงานนี้ เพื่อพัฒนาสุขภาพและอนามัยของนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนนะคะ และงานที่ได้รับมอบหมายต่อไปก็คืองานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อยู่ในงานกิจการนักเรียนนะคะ ได้มีการจัดทำกรอบงานให้เป็นระบบมากขึ้น เพื่อพัฒนาผู้เรียนรายบุคคล รวมถึงพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด ต่อไปการใช้ภาษาและเทคโนโลยีเรามาดูด้านภาษาก่อน มีการใช้ภาษาในการสื่อสาร เพื่อสร้างความเข้าใจแลกเปลี่ยนกัน ทั้งในเรื่องของการประชุม การประสานงาน รวมถึงการสื่อสารกับผู้ปกครองเพื่อพัฒนาผู้เรียนนะคะ จึงนำไปสู่การใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารกับผู้ปกครองในสถานการณ์โควิดนะคะ โรงเรียนได้ปิด onsite มีการใช้การเรียนแบบ on hand เพียงอย่างเดียว แต่มันไม่ค่อยได้ผล จึงมีการใช้ออนไลน์คู่มา มีการเปิดห้องเรียน 2V Room การทำคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อให้นักเรียนที่ไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้ สามารถดูย้อนหลัง และติดตามการเรียนการสอนได้ตลอดเวลา มีการใช้ใบงานออนไลน์จาก Live Worksheet เพื่อให้นักเรียนทำใบงาน หรือการทำแบบทดสอบ เป็นการใช้สื่อที่มีความหลากหลาย การนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน การใช้แอปพลิเคชัน LINE ในการติดต่อสื่อสาร การติดตามงาน รวมถึงการใช้ Google Sheet ในการส่งต่อบอกผู้ปกครองว่า นักเรียนได้มีการทำชิ้นงานนี้ไปแล้วหรือยัง เหมือนเป็นการคอยเช็คนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการสื่อสารและติดต่อกับผู้ปกครองค่ะ การประเมินครูผู้ช่วยในรอบที่ 4 นี้ จะแสดงให้เห็นว่าได้มีการพัฒนาเรื่องของการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาตนเอง เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิชาชีพครูมากขึ้น จากการที่มีประสบการณ์ในการเป็นข้าราชการครูมาเกือบ 2 ปีนะคะ ก็ได้ทำให้เข้าใจมากขึ้น จากการประเมินทั้ง 4 รอบได้รับความอนุเคราะห์จากท่านคณะกรรมการ ได้มีการแสดงความคิดเห็น การชี้แนะแนวทางในการปฏิบัติงานและปฏิบัติตนสำหรับการเป็นครูที่ดีในอนาคต และในอนาคตอาจจะมีภาระงานหรือความรับผิดชอบที่มากขึ้น จึงคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถใช้ประสบการณ์เพื่อพัฒนาวิชาชีพและการศึกษาต่อไป และถ้าหากท่านคณะกรรมการต้องการจะดูเอกสารประกอบการประเมินเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code ที่แนบนี้ได้เลยค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด จึงทำให้มีการประเมินด้วยวิธีนี้ จึงขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย และขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ และคณะกรรมการ ที่สละเวลาในการรับชมวิดีโอการประเมินการเตรียมความพร้อมพัฒนาอย่างเข้มรอบที่ 4 ของดิฉัน ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ